ปันกันเล่นวันนี้นะครับเราจะมาฝึกเล่นเพลงนี้กันครับ มาลองฝึกเล่นกันดูนะครับพี่ภูมีแท็บให้เหมือนเช่นเคยนะครับเพลงนี้ก็จะมีเทคนิคการสไลด์แล้วก็พวก hammer on ห้องแรกเนี่ยเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับเราจะมาเริ่มกันห้องที่สองนะครับทำนองใน intro เนี่ยมันจะเริ่มจังหวะที่สองนะครับให้เรานับในใจ สาม สี่ หนึ่ง นะครับสามโน้ตแรกเนี่ยเป็นสายเดียวกันนะครับสายที่สี่นะครับแล้วก็เรียงเลยนะใช้นิ้วหนึ่ง สามแล้วก็ดีดดีดต่อนะครับดีดจากช่องที่เจ็ดนะครับสไลด์ไปช่องที่เก้านะฮะ อ่าต่อไปสายที่สามครับช่องที่เจ็ดนะครับผมแล้วก็เก้าสไลด์ไปสิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็ต่อเลย อ่าต้องเจ็ดไปเก้านะฮะเจ็ดตัวเล็กๆเนี่ยไปเก้าเนี่ยมันจะเป็น hammer on นะฮะ ทีนี้เห็นเครื่องหมายที่มีเหมือนกับเป็นสะพานโค้งไหมฮะเรียกสะพานโค้งเลยนะเป็นเครื่องหมายเชื่อมตัวเลขนะฮะถ้าสังเกตว่าตัวเลขเหมือนกันและมีเครื่องหมายนั้นนะครับที่เป็นโค้งเนี่ยแปลว่าเราดีดแค่ครั้งเดียวนะฮะอันนี้จะเป็นเครื่องหมายที่อ้างอิงมาจากโน้ตดนตรีนะครับเขาเรียกว่าเครื่องหมายไทยเอามาต่อกันทั้งหมดนะฮะสาม สี่ หนึ่ง แล้วก็ไปต่อนะฮะสไลด์จากเจ็ดไปห้า อันนี้เขาเรียกสไลด์กลับนะฮะ ครึ่งหลังเล่นเหมือนกันเลย ต่อไปนะครับจะเป็นสายที่สองนะครับสไลด์จากแปดไปสิบนะครับ นะฮะ แค่นี้ก็จบแล้วฮะทำนองหลักของเพลงนี้นะฮะทีนี้มันจะมีในเพลงมันจะมีเสียง เขาเรียกว่าเสียง ghost note นะครับ เสียงนี้นะฮะเราสามารถทำได้โดยการเอานิ้วนิ้วชี้นี่ก็ได้ครับนิ้วหนึ่งนะฮะแตะสายไว้เฉยไม่ต้องไม่ต้องออกแรงกดนะ มันจะออกมาเป็นเสียงนี้ เสร็จแล้วก็กดสายที่เราต้องการจะเล่นไว้ อ่ามันก็จะมีเสียงที่เกิดเป็นเสียงเป็นแพรออกมานะฮะ อ่านะฮะ ถ้ายังไม่ถนัดเทคนิคนี้นะฮะก็ข้ามไปก่อนนะครับก็สไลด์ตามโน้ตได้เลย อ่าลองเล่นรวมกันนะฮะอ่าสามสี่หนึ่ง แล้วก็แถมนะฮะ อันนี้มันเลียนแบบเสียงคีย์บอร์ดก่อนที่นักร้องจะเข้านะฮะ ส่วนห้องแรกนะฮะกลับมาดูห้องแรกกัน จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน pick up note หรือ intro ก่อนที่ intro หลักจริงๆจะเข้ามานะฮะ มันจะเป็นสไลด์จาก แปด ไป เก้า นะฮะ อ่ะแล้วก็ดันสายนะครับ สายที่สี่ ช่องที่สี่นะครับ ดันขึ้นไป เป็นยังไงบ้างครับกับ อี พี นี้นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ยากเกินไปแน่นอนครับผม ก็มีเทคนิคใหม่ๆมามากมายเลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เช่นเคยครับ สำหรับวันนี้พี่ภูและทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ